สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักรายวันกันนะคะสามารถดูได้ทุกลัคนาทุกราศีแล้วก็ทุกสถานะความรักค่ะ ในวันนี้นะคะ ตัวคุณได้ไพ่สองเหรียญขึ้นกลับหัว ตัวคนรักหรือคนที่จะเข้ามานะคะ ได้เป็น9เหรียญค่ะ ขึ้นกลับหัวเหมือนกัน ตัวคุณวันนี้นะคะอาจจะต้องมีการตัดสินใจนะคะเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ มีทางเลือกมีตัวเลือกเนาะถ้าเป็นคนโสดอยู่ก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ ทั้งคนเก่าคนใหม่ที่ทำให้เราจะต้องตัดสินใจหรือว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจจะสละโสดหรือไม่ก็ได้นะคะ ส่วนพลังงานคนรักวันนี้เขาได้9เหรียญนะแต่ขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัว ช่วงนี้อาจจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะในวันนี้อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ผิดหวัง เป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรกันเมย์มองว่าก็จะปรับความเข้าใจกันได้เลยนะคะ ในวันนี้เนาะเพราะว่ามันมีพลังงาน แห่งการสื่อสารนะคะ heart to heart conversation ตรงนี้ขึ้นมา ก็น่าจะมีการเคลียร์กันได้ แล้วก็ จะตัดสินใจอะไรในวันนี้เนี่ยก็ฟังเสียงหัวใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก ส่วนถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยพลังงานของคนที่จะเข้ามาเขาได้9เหรียญกลับหัว คนคนนี้เขาไม่อยากอยู่เป็นโสดแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เขาเปิดตัวเองมาก เขาอาจจะเข้ามาเดินเกมรุกเรา แล้วก็พยายามที่จะ ทำความรู้จักเราแบบลึกซึ้งนะคะ ไม่ต้องไปตกใจ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความพร้อม แล้วก็อยากที่จะสละโสดนะเขาอาจจะมีสิ่งดีๆที่อยากจะแชร์กับเรานะคะ เขาจะได้ครบสมบูรณ์เป็น10เหรียญนะเมื่อมีทั้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงขาดอย่างเดียวคือความรักแล้วเขาก็เล็งมาที่เรานะคะ ยังไงก็ลองตัดสินใจลองชั่งใจดูนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ